หลายคนยึดการปฏิบัติ จนลืมไปว่าการปฏิบัติก็เป็นเพียงเครื่องมือ เมื่อเครื่องมือกลายเป็นตัวตน ธรรมะก็กลายเป็นกรงโดยไม่รู้ตัว การหลงทางไม่ได้เริ่มจากการไม่ปฏิบัติ แต่มักเริ่มจากการเชื่อว่าวิธีของเราถูกที่สุด อัตตาไม่ได้หายไปเมื่อใจสงบ แต่มันเปลี่ยนบทบาทเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้ปล่อย ถ้าเรายึดการปฏิบัติ เราก็ยังไม่ได้ปล่อยอะไรเลย พระเซ็น การปฏิบัติที่แท้ คือการเห็นว่าเรากำลังยึดอะไรอยู่ แม้แต่วิธีที่คิดว่าพาเราหลุดพ้น บางทีสิ่งที่ต้องวางไม่ใช่โลก แต่คือความอยากจะพ้นจากโลก ถ้าไม่มีวิธีไหนผิด ก็ไม่มีวิธีไหนถูก แล้วเราจะปฏิบัติไปทำไมคะ พระเซ็นเพื่อเห็นว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องเป็นอะไรเลย ฟังเนื้อหาเต็มๆได้ทางช่องคนสิ้นธรรมอิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน